สวัสดีค่ะ ช่วงนี้กระแส Y2K กำลังมาแรงค่ะ วันนี้กวางจะชวนทุกคนมาเขียนคิ้วแนวสไตล์ Y2K นะคะ ดินสอเขียนคิ้วที่กวางใช้ในครั้งนี้นะคะ เป็นของแบรนด์เจ้านางค่ะ ที่เลือกรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นดินสอเขียนคิ้วที่เขียนง่ายมาก เนื้อนุ่มลื่น แต่ให้เส้นที่ชัด แล้วก็ติดทนกันน้ำกันเหงื่อด้วยค่ะ หัวดินสอของเขานะคะ เล็กเพียงแค่ 1.5 มม.ค่ะ ดังนั้นจึงเขียนได้ง่าย contour ง่าย แล้วก็ไม่บาดคิ้วด้วยค่ะ สีที่กวางใช้ในวันนี้คือสี 01 Espresso Brown นะคะ เรามาเริ่มเขียนคิ้วกันเลยดีกว่านะคะสำหรับการเขียนคิ้วสไตล์ Y2K นะคะ จะเป็นการเขียนคิ้วที่เน้นความบางค่ะ ไม่เข้มแล้วก็หนาจนเกินไปนะคะ ซึ่งการเขียนคิ้วสไตล์นี้นะคะกำลังกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งในยุคปัจจุบันค่ะ อันดับแรกนะคะ กวางจะใช้ดินสอเขียนคิ้วของเจ้านางนะคะทำการวาดโครงคิ้วก่อนนะคะ จากนั้นนะคะก็จะใช้ดินสอนะคะ ระบายสีให้เต็มโครงคิ้วนะคะ จากนั้นก็จะใช้ด้านแปรงนะคะทำการปัดขนคิ้วนะคะ เพื่อให้สีของเขาเนี่ยมีความฟุ้งแล้วก็ละมุนนะคะ และทำให้เส้นของคิ้วนะคะ เรียงตัวสวยค่ะ แค่นี้ละค่ะง่ายมากนะคะสำหรับการเขียนคิ้วสไตล์ Y2K ซึ่งมือใหม่หัดเขียนก็สามารถทำได้ง่าย ๆ เลยค่ะ แค่มีดินสอเขียนคิ้วของเจ้านางนะคะสำหรับใครที่อยากเขียนคิ้วสไตล์นี้นะคะ หาซื้อดินสอเขียนคิ้วเจ้านางได้เลยที่เพจเจ้านางไทยแลนด์ค่ะ